Happy birthday to you Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สำหรับคล้ายวันเกิดนะครับสำหรับสองคนเอ้ย
สำหรับ
วันนี้หนึ่งคนนะครับ คือธราเทพนะครับ วันที่ยี่สิบใช่ไหมครับวันนี้วันเกิดนะครับวันเกิดนะครับอ่า
วันนี้ ใช่วันนี้ตรงเลยครับตรงวันนี้เลยเนาะ
แล้วก็อีกสองคนนี่เป็นของพรุ่งนี้นะครับ ไอ้สามคนสิ
สามคนเป็นของพรุ่งนี้นะครับผม
อ่านี่ครับ
ก็เนี่ยครับวันเดียวกันเนาะ
มีเค้กพิเศษมาให้นะครับจากค่ายลูกเสือชั่วคราวโรงเรียนบ้านแพะพิทยานะครับ
อ่าพิเศษเนาะ เดี๋ยวให้เป่าให้เป่าด้วยเนาะ
อ่ะ ของขวัญพิเศษจากครู
นี่เอาเอาถ้วยนี้เมื่อกี้เขามาตามขอคืนอยู่นะ หมู่ไหนไม่รู้
หมู่นี้แหละ
อ๋อหมู่นี้เหรอ อ๋อเจอแล้วเนาะ อ๋อ ก็ขอให้มีความสุขนะครับผมให้ท่านผู้อำนวยการอวยพรสักหน่อยได้ไหมครับ
ครับ หนูทำแค่ คนนี้ไม่ใช่
ครับเนาะ ก็ ที่มีคล้ายวันเกิดในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เนาะทางลูกเสือเนตรนารีนะครับ ก็ขอให้ มีความสุขสมหวังแล้วมีสุขภาพร่างกายสุขภาพใจที่แข็งแรง ฟันฝ่าอุปสรรคสมหวังดังปรารถนาทุกประการครับ
โอเคปรบมือครับ อ่านะครับ ต่อไปเป็นการ อ่า ซักธงเขียวขึ้นนะครับธงเขียวขึ้นก็คือค่ายสำเร็จรุ่งเรือง นะครับ อ่าระหว่างที่ธงเขียวขึ้นนะครับอ่าฟังฟังฟังอ่า คนไม่ฟังแสดงว่าไม่อยากกลับเนาะ ต้องตรง ตามระเบียบพัก นะครับ ตอนที่ ธงเขียวขึ้นนะครับอ่า เราอ่าพุ่งกับจะโหนะครับโห นะครับ แล้วก็ ของเราเนี่ยให้กระทืบนะครับ ไม้พลองไม้เท้าไม้พลองกับไม้งามนะครับอ่า แล้วก็ ตอดรับอย่างนี้นะครับ เนาะ อ่ะซ้อมซ้อมสักหน่อยไหม อ่ะสักหน่อยอ่ะอ่ะคุณบุญมี
ครูจะเป็นคนโห่นะครับ
ครับ
ครูจะเป็นคนโห่นะแล้วก็ให้นักเรียนหิ้วพร้อมกันนะครับ
หิ้วพร้อมกันนะครับอ่าลองซ้อมรอบหนึ่งครับ
สามรอบนะครับ
สามรอบนะครับ
โห่นะครับ คนที่ชักธงเขียวสองคนนะครับจะดึงสามรอบนะครับรอบสุดท้ายเนี่ยเอาให้สุดนะครับ ครูจะโห่นะครับ ตอนที่เราหิ้วเรากระทุ้งไม่พร้อมเลยนะครับไม่งามเลยนะครับ อ่าโอ้ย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 โอ้
กระทืบ
โอ้ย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  โอ้ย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 
อ่าอย่างนี้นะครับอ้าวหมู่บริการสองนายครับลูกเสือหนึ่งนายครับ ชักธงเขียวครับลูกเสือหนึ่งนายครับหมู่บริการ อ่าเนตรนารีหนึ่งนายครับ หมู่บริการครับ เนตรนารีออกมาเลยครับ
อ่าคุณเชลพร้อมนะครับ โอ้ย โอ้ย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 โอ้ โอ้ย โอ้ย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 โอ้ โอ้ย โอ้ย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 
อ่าเดี๋ยวเนี่ย จะสั่งให้ไปลงพองนะครับเพราะว่าเราจะ เรียกไปวงกลมนะครับ กล้อง ตรง อาจจะให้ลงฟองนะครับ รอบๆหลังตัวเองนะครับแต่ละหมู่เนาะ เอากล้อง แยก ลงพองเลยครับเร็วๆครับเดือดร้อน ผู้กำกับเป็นส่วนหนึ่งของวงกลมนะครับ แต่ท่านที่ไม่ได้เป็น นักกลองนะครับ กอง เอาวงกลมเลยครับ เอาเร็ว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 หมู่อะไรเนี่ยเดี๋ยวจะยึดธงธงเขียวละ เอาเร็ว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  มาเลยครับมาเลยครับอย่าไปนั่งครับ ผู้กำกับเป็นส่วนหนึ่งของวงกลมครับผู้กำกับครับเป็นส่วนหนึ่งของวงกลมครับเข้ามาเลยครับ ผู้กำกับครับ ครับ ผู้ผู้กำกับครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวงกลมเลยครับ เอามือประสานกันครับ จับจับเลยครับจับเลย โยกไปทางขวาก่อนนะครับ อ่าขยับเข้ามาครับขยับเข้ามา ขยับเข้ามาครับ อ่า เอาอันนี้มันติดกันเนี่ยขยับ ดันมาทางนี้มันดันมาทางนี้อ่า โอเคให้วงกลมมันสวยๆหน่อยครับวงกลม อ่าอันนี้ถอยไปนิดนึง โอเค ไปแล้วเนาะ ครับ พวกเราเรามาชุมนุมตะคุมใจรักสมัครสมาน ล้วนมิตรจิตชื่นบานจะรักเรื่นดูทุกผู้ทุกนาง อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ใจถ้าประสงค์มีรวมใจภักดีแด่พระจอมสยามพร้อมเป็นดังมือเดียวยามอยากเห็นเห็นได้บ่นายบ่ว่า อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่นั้น ก็จะเบาคลายที่อันตรายขจัดขัดขวาง สลองพระเดชบ่จากกตเวทีคุณพระกรุณา อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศจะชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐจะวัฒนาพระเกื้อนฟุ้งเฟื่องกระเดือนแผ่นดิน อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
ก่อนจากกัน
ขอสัญญา
ฝากประทับตรึงตรา จนกว่าจะพบกันใหม่
อ่า
โบกมืออำลาสัญญาด้วยหัวใจ
จะตามพอ
เพราะความรักติดตรึงห่วงใย ผูกพันมั่นคงด้วย
มั่นค
ง ด้วยความดี นั้น
ฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญาก็ไว้อย่างไรเอาให้วิทยาหัดตลอดครับเพิ่มจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี โอ้เพื่อนเอ๋ยเราเคยสรุปกันมา แต่เวลาต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงไม่มาพบกันเออไม่ต้องขยับครับให้ให้ให้อีกแถวหนึ่งขยับครับแถวที่อยู่ อ่าแถว ให้แถวขอนำหน้าเดินนะครับแถวแถวอื่นไม่ต้องขยับครับ
ไม่ฟังกาย
จะสุข
จะทุกข์เพียงใด น้องกายยิ้มสู่ฟันฝ่า ได้รักดวงใจ มันในคำสัญญา เอามันหักได้มันขาดได้ยังไงเนี่ย
ประชา
นี่คือสัญญาของเรา จากกัน ขอสัญญา ฝากประทับถึงคราจนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลาสัญญาในหัวใจเพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง ด้วยความดีนั้นฝังตรึง จากไปแล้วครั้งหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญาก็ไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสังสรรค์ความดี โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยเคยสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามันในสัญญา
อ่าโชคดีครับโชคดี
ให้ฝังใจ จะสุขจะทุกข์เพียงใด ยกใจยิ้มสู่ฝันฝ่า ไว้รักดวงใจ มันในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
อ่า อ่า
โอ้ที่รัก ลาก่อนเพื่อนที่รัก ลาก่อน ลาก่อน เราจะพบกันอีกเราจะพบกันอีก ลาก่อน ลาก่อน ลาก่อนเพื่อนที่รักลาก่อนเพื่อนที่รักลาก่อน ลาก่อน เราจะพบกันอีกเราจะพบกันอีก ก่อน ลาก่อน ก่อนเพื่อนที่รักลาก่อนเพื่อนที่รักลาก่อน ลาก่อน เราจะพบกันอีกเราจะพบกันอีก ก่อน ลาก่อน
ก่อนจะลา ขอคำสัญญาสัก
ขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน
ว่าจะคอย หาเวลา
ชั่วโมงครั้ง
ชั่วโมงครั้ง มีเวลาแสนสั้น
มีเวลาแสนสั้น
อยู่ใกล้กัน
เดี๋ยว ครับ
หลายวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเหมือนเดิมครับ
เดียวเดียว ชื่นอุราเมื่อมาชุมนุมพร้อมพรั่ง เปรียบเช่นดัง
เรียกตอน
ได้ขึ้นสวรรค์เลย
สวรรค์เลยเชียว ร่วมบันเทิงใจระเริงหายเหี่ยว
ครับ
จะแลเลี้ยวดู
ไกก็แจ่มใส
ก็ดูใสดี
ได้เวลา
ได้เวลาเข็มนาฬิกา
ให้กลับมาเข้าวงกลมเหมือนเดิมครับ
หนอ
วงกลมคนที่เสร็จแล้วครับวงกลมเหมือนเดิมครับ
ตามใจงด
เสียง
เสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลาจำต้องลาน้องพี่
หมด
ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน
ก่อนจากกัน
ขอสัญ
อ่าให้กลับมาวงกลมเหมือนเดิมนะครับ
ญาประทับ
ถึงตรา จนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจ
เพราะความรัก
ติดตรึงห่วงใย
ด้วยใจ
ดวงใจผูกพันมั่นคง ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี โอ้เพื่อนเอ๋ยเราเคยสนุกกันมา แต่เวลาต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามันในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า ร้อยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญาสรรสรรเพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
ก่อน
จากกัน ขอสัญญา จะประทับตึงตราจนกว่าจะพบกันใหม่ บกมืออาลาสัญญาที่หัวใจเพราะความรักติดตรึงห่วงใย อยู่ใจผูกพันมั่นคง ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วครั้งหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไรขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยรวมสนุกกันมา แต่เวลาต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญาสรรสรรเพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
ลาก่อน
เพื่อนที่รักลาก่อนเพื่อนที่รักลาก่อนลาก่อน เราจะพบกันอีกเราจะพบกันอีกลาก่อนลาก่อน ลาก่อนเพื่อนที่รักลาก่อนเพื่อนที่รักลาก่อนลาก่อน เราจะพบกันอีกเราจะพบกันอีก ลาก่อนลาก่อน ลาก่อนเพื่อนที่รักลาก่อนเพื่อนที่รักลาก่อนลาก่อน เราจะพบกันอีกเราจะพบกันอีก ลาก่อนลาก่อน ก่อนเพื่อนที่รักลาก่อนเพื่อนที่รักลาก่อนลาก่อน เราจะพบกันอีกเราจะพบกันอีก
ลาก่อนลาก่อน ลาก่อนเพื่อนที่รักลาก่อนเพื่อนที่รักลาก่อนลาก่อน เราจะพบกันอีกเราจะพบกันอีก ลาก่อนลาก่อน ก่อนเพื่อนที่รักลาก่อนเพื่อนที่รักลาก่อนลาก่อน เราจะพบกันอีกเราจะพบกันอีก ลาก่อนลาก่อน ก่อนเพื่อนที่รักลาก่อนเพื่อนที่รักลาก่อนลาก่อน เราจะพบกันอีกเราจะพบกันอีก ลาก่อนลาก่อน
ครับอ่าในลำดับสุดท้ายนะครับ ขอเชิญท่านผู้อำนวยการค่ายนะครับ ได้อ่ากล่าวให้โอวาทนะครับอ่าและปิด อ่าค่ายลูกเสือชั่วคราว อ่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับเรียนเชิญครับ
ครับก็ สวัสดีวิทยากร ผู้กำกับลูกเสือ
ร้องไห้ร้องห่ม ไม่รู้ว่า <laughs> อะไรเข้าตา อะไรเข้าตาล่ะ
ครับก็ สวัสดี วิทยากรผู้กำกับลูกเสือ
หืม
ลูกเสือเนตรนารีทุกคน
เป็นไร
ทุกนาย
หมอเปิดไป
นะครับวันนี้ ก็ถือว่าเป็นวันที่สองเป็นวันสุดท้ายของการเข้าค่ายพักแรมลูกเสือโรงเรียนบ้านแพะพิทยา
อืม
ครับก็กิจกรรมต่างๆที่เราได้ร่วมกันทำตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ก็คิดว่าสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการ นะครับก็กิจกรรมลูกเสือ การเข้าค่ายก็มีทุกๆปีเนาะเป็นการฝึก ด้านต่างๆทั้งด้านร่างกายและจิตใจนะครับหลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ กิจการเกี่ยวกับลูกเสือเรื่องของ ระเบียบวินัยเรื่องอะไรต่างๆนะหลายๆเรื่องนะครับทั้งของร่างกายการเดินทางไกลว่าร่างกายเราแข็งแรงไหมฝึกในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมการอยู่ร่วมกันด้วยเพราะนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจการลูกเสือ ที่ ลูกเสือ เนตรนารีทุกหมู่ทุกนายได้ร่วมกันเข้าค่ายร่วมกันปฏิบัติสองวันของโรงเรียนของเรา ก็คิดว่าคงจะ ได้รับประสบการณ์ ต่างๆอย่างมากมายแล้วก็บรรลุตามวัตถุประสงค์ของผู้กำกับลูกเสือทุกๆประการครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง ผู้กำกับลูกเสือ แล้วก็ชุมชน นะครับที่มีส่วนร่วมแล้วก็ลูกเสือเนตรนารี ทุกหมู่ทุกนายนะครับที่ตั้งใจ ปฏิบัติตั้งใจทำกิจกรรมตามที่ผู้กำกับได้ นำเสนอได้เสนอแนะแล้วก็ได้ทำร่วมกันตั้งแต่สองวันที่ผ่านมาก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านมาณโอกาสนี้ด้วยบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอปิด กิจกรรมเข้าค่ายพักแรมลูกเสือ เนตรนารีโรงเรียนบ้านแพร่พิทยาณบัดนี้ครับ
กอง ตรง ปฏิญาเฮ้ย มือลง อ่าหมู่บริการสองนายครับเชิญธงลงครับ สองนายหมู่บริการครับ กอง ตรง ปฏิญาฮัด อ่าเดี๋ยวอันนี้ อาจจะเป็นอ่าเดี๋ยว
โยนหมวกโยนหมวก
ซ้อมนิดหนึ่งนะครับ ถ้าครูบอกว่าอ่า
โยนหมวก
ขอให้การลูกเสือโรงเรียนบ้านแพพิทยาจงเจริญแล้วก็ไทโยไทโยสามรอบนะครับแล้วก็รอบสุดท้ายให้คว้างหมวกขึ้นไปสูงๆที่สุดนะครับโอเคไหม อ่าเข้าใจนะครับอ่าไทโยสามรอบนะครับ
โยนสูงโยนสูง
อ่า
โยนให้ครูด้วย โยนให้ครูด้วย
อ่ะหมด ถอดหมวกครับ รอบที่สามนะรอบที่สามประโยชน์นะครับ
ขอให้ลูกเสือ โรงเรียนบ้านแพะพิทยาจงเจริญชัยโย ชัย
ยัง
โย ชัยโย
เออ <laughs> เออ เรียบร้อย
คุยกันถ่ายไม่ทันครับเอาโอเคแยกเลยครับแยกเลยแยกนะครับเรียบร้อย